สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ ไม่ยางอีกแล้วพี่น้องอากาศดีมื้อนี้ก่อนไปทำงาน งามบ่พี่น้อง โอ้ทะเล อากาศ บักหลาไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้อง
Baby, you're a liar. You say you know the truth. You see it through your green eyes. It's calling you. It's calling you.
นี่ล่ะว่าไปหาเฮ็ดน้ำแดดติพวกอันนั้นอีก
The summer days are over.
ไม่บ่ถามติขับรถเป็นจั่งใดล่ะมันว่าบ่
No time to reminisce. Will you be here in the winter or give up all of this?
ทะเลพี่น้อง
Counting all the ways that I still love you.
พี่น้อง อีหลาก็มานำมื้อนี้อีหลาหยุดงาน
Care for me, care for me still.
อากาศดีพี่น้องมื้ออื่นฝนสิตก
All the stars left on the floor.
พยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกมื้ออื่นพี่น้อง
So close, we almost had it all.
ก็เลยว่ามื้อนี้มาย่างก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเพื่อได้เฮ็ดอิหยังในบ้านจั่งซี้แหมพี่น้อง
Baby, you're a fighter.
ค่ะ ถ้ามื้ออื่นฝนสิตกมารอเบิ่งก็อาจสิบ่ตรงก็ได้พี่น้อง
Believe in what you do.
ค่ะอากาศบางเทื่อก็บ่ได้
But maybe you've forgotten I'm a fighter
เป๊ะๆเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องพ่อกับลูก
too. Counting all the ways that I still love you. I know you care for me, care for me still. Counting all the stars left on the floor. We were so close, we almost had it all. Maybe we've misspoken.